สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ VRGAG รายการเดียวกับคุณแกงโดยดิฉันนะคะนี่น้อยกากจากดอยรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
และดิฉันปอมดำแดมปอรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่บนรถค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกันคะ
เรากำลังจะไปที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
เพื่อไปทำอะไรคะ
ไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวทะเลกันค่ะ
ค่ะตอนนี้เราเป็นตัวแทนของกลุ่มสีอะไรคะ
กลุ่มสีน้ำเงินค่ะ
ค่ะเย้ สวยที่สุดค่ะ ชนะแน่นอนค่ะ การประกวดไม่ต้องคิดมากน้ำเงินชนะชัวร์สวยค่ะ
งั้นเราไป กันเลยนะคะ
เย้
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดิน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงหาดเจ้าหลาวแล้ว ตอนนี้ดูน้ำทะเลโอ้ยมีคนจะหมดเลย
สวยมากเลยดูน้ำทะเลเราน้ำใสมาก
น้ำใสมากน้ำใสสมชื่อรีสอร์ทค่ะ โอเคแล้วตอนนี้เราว่ากำลังจะไปเล่นน้ำทะเลแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'd understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I
ป๊อปเป่าขึ้นตอนนี้ค่ะป๊อปเป่าขึ้นค่ะป๊อปเป่าขึ้นเอาป๊อปเป่าขึ้นเหรอ วิ่งสิป๊อปวิ่ง
ดูนะคะ เมื่อเขาอยู่กับคลื่นเขาจะเป็นยังไงตามมาดู
Prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy. I wanna be a billionaire.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่อ่าวคุ้งกระเบนค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ
Smiling next to Oprah and the Queen.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
Time I close my eyes,
อ่าวคุ้งกระเบนค่ะ
I see
เข้าไปชมกันเลยค่ะ
shiny
ไปพบกับเรื่องที่มีสาระที่สุดค่ะ
Yeah.
เป็นการก็อ่านด้วยนะคะ เพราะว่า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระบ้างก็ดีนะดิฉันตา2/2ค่ะ
พีทค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ไหนกันคะพี
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนค่ะ
ค่ะ
เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงของเรานะคะ
ค่ะ ซึ่งพระองค์ได้ทรงพระราชดำริมาเพื่อให้ชาวไทยนะคะ ได้อยู่อย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปชมศูนย์ที่พระองค์ได้ทรงดำริขึ้นมาค่ะ ว่าจะสร้างความยั่งยืนขนาดไหนและมีอะไรบ้างไปชมกันได้เลยค่ะ
It feels like we've been living in
ไปไปไปตามนี้ก่อน
และนี่ก็เป็นหมูเก้อะค่ะ
ไม่สนใจเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือมันเบอร์รี่ มันอร่อยมากนะคะ
นี่จะกินให้ดูหนึ่งเอาเข้าปาก รสชาติเป็นไงคะ
มันจะเปรี้ยวนิดๆค่ะ อร่อยดีนะ กินไหม
นักเรียนไม่รู้จักก็อย่ารับประทานโดยเด็ดขาดนะครับเห็ดนางฟ้านรกก็เหมือนกัน
เราจะไปที่ไหนคะป๊อป
ตอนนี้เรากำลังไปที่แปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ได้จัดทำตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามแนวพอเพียงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ตามแยกซีนะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โรงเรือนเปิดดอกเห็ดค่ะ
เห็ด
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ตรงนั้นเป็นวิธีการเพาะด้วยนะคะ
นี่เจ้าแม่คะเป็นตัวแทนดอกและเห็ดสองคนค่ะ เป็นที่ประจำที่นี่
อันนี้คือเห็ดนะคะ ถ้าไม่เคยเห็นก็เห็นได้ค่ะ นี่คือเห็ด เห็ดอะไรไม่รู้อาจจะเป็น อย่าเลย
นี่ค่ะอันนี้เห็ดเกิดเยอะมาก
อันนี้ก็เห็ดค่ะเห็ด เอามา เห็ด
แค่นี้ก็
มีเห็ดอยู่ในพระราชัน เห็ด อย่าไปแตะ อย่ามันหลุด เห็ดน่ารัก ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่คะป๊อป
มาดูสัตว์สิคะ
ฉันถามป๊อปไม่ใช่เหรอคะ
เราก็มาดู การเพาะพันธุ์ปลาทะเลค่ะ
ค่ะงั้นจะมีปลาอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันได้เลยค่ะ
เป็นอนุบาลปลา ปลาการ์ตูน
Ooh, oh, yeah. Yeah, yeah. มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้อง
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่วงสาระบ้างก็ดีนะอีกครั้งค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะพีท
ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำค่ะ
ค่ะซึ่งเรากำลังจะเข้าไปดูสัตว์น้ำใน ตู้ค่ะว่ามันเป็นแบบไหนอยากเข้าไปดูกันเลยค่ะ
I've tried playing it cool, but when I'm looking at you, I can't ever be brave, 'cause you make my heart race. Shot me out of the sky.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โอเจ็บ ช่วงฉลามบก เจ็บอย่าพอกูเหี้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
สารมันไหมเนาะ
ปวดแม่
มาขูดอันนี้ออกให้
เอาดีๆเดี๋ยวเนี่ยอย่าตรงนี้ไม่เป็นไร
มาบานาน่าโบ๊ทมา บานาน่าแม่มึงดีออกไม่ได้
ยกตัวไปทะเลยกตัวไปทะเล
โคตรเค็มเลย
ฉลามให้ฉลาม
โอ้ ฉลามให้อาหารฉลาม
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough. We keep throwing things and slamming the doors. You and I get so damn dysfunctional.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเข้าสู่ป่าชายเลนค่ะ
ดูกันเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ป่าชายเลนแล้วค่ะ และเนี่ยนะคะที่เห็นเป็นตอตอข้างล่างนี้นะคะ ก็คือรากแบบเจดีย์ค่ะ ส่วนรากแบบสะพานโค้งเป็นแบบนั้นค่ะรากแบบสะพานโค้ง ค่ะอันนี้ก็คือรากแบบสะพานโค้งนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปแล้วก็ดูกันต่อค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่กระชังค่ะ
เรามาดูปลาฉลามปะใช่ไหม
ไม่อ่านปลาฉลามด้วย
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นไงก็เข้ามาดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ฉลาม แล้วนี่นะคะตอนนี้เราอยู่ตรงหอยค่ะแล้วก็มาเจอกับน้องหอยนะคะ อันนี้คือเขาไม่ได้เลี้ยงไว้กินนะคะ แต่ว่าเขาเลี้ยงไว้บำบัดน้ำค่ะ
เคยรู้จักกัน เปล่า ท่าทางคุ้น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่วง คลองซอยพาเที่ยวพรุ่งนี้ครับ คุณนิกกี้ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วครับ
อ๋อ เราอยู่ที่ น้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรีครับ
เรามาทำอะไรกันครับ
มาเที่ยวครับ
ใครอยากเที่ยวครับ
อ๋อก็เที่ยวกันทุกคนแหละ
ครับ
ครับ
เหงาหัวใจจนอาจจะหนาวข้างกายรู้สึกปวดร้าว จนมันคิดล่องลอยออกไป แสนไกล พอเวลาเย็นๆกลางคืนที่ไรใจที่มีแต่เงาก็เหงามากมายถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ก็โปรดตั้งใจฟังแค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจลองรับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหนปลดปล่อยความเหงาช้าๆสูดลมหายใจที่มีค่า และก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอ